Chatime x Ragnarok
อ่า
แอด
ต้องเดี๋ยวถามก่อนที่ไหนตอนนี้เราอยู่สาขาไหน
MBK
MBK ใช่ไหม
ชั้น 7
ชั้น 7
ช่วงนี้มีกิจกรรมออฟไลน์
ไหนออฟไลน์ดิ
วันนี้วันเดียวที่จะได้เล่นกับคุณอะไรนะ
คุณแป้งสามป่องฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่ากล้องเราถ่ายตรงนี้ก็เลยไกลหน่อย โอเค
แล้วของเต็มไปด้วย
มีอะไรมั่ง
figure เซต220แต่ถ้าเป็นเซต300
เกอร์ yeah แต่คือเราไม่ได้ซื้อเซต300มา
เป็น ใช่ <laughs>
ลืม
ไม่ได้นัดกัน แต่ก็
ไม่ได้นัดกันเลยอ่ะมีอะไรอีก
ที่จริงมีอีกหลายอาชีพอยู่ อันนี้ผมเป็นนายฮะ
ไหนใช่ไหม แล้วอันนี้อะไรเนี่ย
เอาอันนี้จะเป็น ไอ้ที่รองแก้วแล้วก็บัตร ข้างหลังจะมี item ใช่ใช่เป็นโค้ด
เป็นโค้ดปะ โอเคไม่ต้องออกแล้วมันยากเนาะ แลดูยาก เอาตรงนี้เลยดีกว่าและไอ้อะไรเนี่ยไอ้กล่องเนี่ยอะไรเนี่ย
ตอนนี้กล่องสุ่มครับ
กล่องสุ่มใช่ไหม
ใช่
จะแกะเลยป่ะ
แกะเลย
แกะเลยดิเอาเลย ฉีกมาเป็น
ได้เป็น
เร็ว
น้องหมู
เฮ้ยน้องหมูอ่ะ กล่องแรกเป็นน้องหมูเฮ้ยเดี๋ยวขอดูหน่อยโอ้เป็นอะคริลิกหนาขนาดนี้เหรอ
น้องหมู โห
โอ้แม่งหนาจนกูนึกเป็น3ชั้นแล้วเนี่ย
หนาจริง
เอ้ยโอเคอ่ะเอาไง3กล่องนี้จะเปิดอันไหนต่อดี
ก็
เอาไหน
นี่
โอเคเอาให้ครบนะได้ เปิด วิธีชาวบ้านนะฮะใช้เล็บ ใช้มือกล่องแหกหมดแต่ไม่เป็นไร
<laughs> เว้ย
แม่งเอ้ยโคตรเลียว แกะสดเลยเนี่ย อ่ะ ออกมาเป็น
โอ้
เฮ้ย
บอส
เอ้ยอันนี้เท่
เออ
A few moments later.
เมื่อกี้ก็ที่ตัดไปแป๊บนึงคือไม่ใช่หรอกพอดีไปรับลายเซ็นพี่แป้งสามโป่งก่อนแป๊บนึง <laughs> ต่อเลย
ก็บอกอีกที
กล่องชมพูนะครับ ไอ้รู้สึกตัวนี้น่าจะได้เป็น figure ไปเลยวะกล่องเนี้ยใช่ไหมไม่ใช่กุญแจเนาะ
ว้าว
เอ้ยเห็นเลย
บอลลิง
เฮ้ยโบลิ่งเฮ้ยเดี๋ยวมีโบลิ่งแถมกระตุยด้วย ไอ้โคตรดี
น่ารัก
เหมือนได้มาเอ้ยแต่เหมือนได้มา2ตัวเลย อ่ะไม่งั้นกล่องสุดท้ายละ ลุยครับ แม่งเอ้ยถ้าซ้ำนี่โคตรฮาเลยนะ แล้ววิธีชาวบ้านนะฮะมีดไม่มีคัตเตอร์ไม่มีก็ต้อง มือเนี่ยแหละครับ
อ้าวโบลิงปีก
เฮ้ยโบลิ่งปีกบ้านะ เฮ้ย
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำเว้ย เฮ้ย อ่ะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็คือกล่องสุ่มที่ได้มาจากกิจกรรมออฟไลน์ของไอ้ร้านอะไรนะ
Chatime
Chatime กับ Ragnarok ใช่ไหม
ใช่
โอเค โอเคให้งั้นไปก่อนโบกมือสิ แน่